พี่ดาวสุภัสราไปได้ที่หน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้ายมันแน่นอนครับ
ส่วนนี้เดี๋ยวน้องแขกจะไปปฏิบัติภารกิจต่อไทยรัฐ
เก่งจังเลย เก่งจังเลยเก่งจัง มาสิไม่กินเหรอ รอแกงอยู่เหรอไหนกินสักคำที่เป็นไง
มันชัดอย่างนี้ก็จะ
นั่นมันก็ดำ
ไม่เปิดไฟ มาเด้อกินข้าว ข้าวทุกวันเลยกินข้าวอย่างนี้ทุกวันเลย
น้ำแกงสุดปัง
แกงหน่อส้ม
น้ำแกงหน่อส้ม
หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ไม่ค่อยสเบย ไม่ค่อยจะสเบยสักเท่าไหร่ ยังยิ้มหวาน
อย่างนี้มันถึงจะ ของเก็บก็กินได้หลายวัน
ทำไมลูกหายใจไม่ถึงท้องเหรอ
กินไปก็ห่วง ลูกน้อยไป หมดละที่ต้ม
หน่วยสุดท้ายแล้ว
ยังมีอีกรุ่นนึง พอแล้วมั้งลูกเยอะแล้ว
เคี้ยวให้แหลกนะ
เรากินนี้ พอแล้วลูก พอแล้วครับกินน้ำไปลูกไป
นอกจากจะกินสะเดาเก่งแล้วยังกินหมูเก่งอีกนะ
อยากกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วหมู
เดาไม่หวงนะสะเดาอ่ะ
เคี้ยวให้แหลกนะเคี้ยวให้ละเอียดเลยนะ เมื่อวานฉันกิน เผือก
พลาดไหม
กินเผือกมันหนึ่งถุงเบ้อเร่อถุงเบ้อเร่อน้ำตาลครึ่งโลกะทิหนึ่งขวด กินคนเดียว
ฉันก็กิน
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจออีกนะจะให้มันซื้อมาฉันจะกินเปล่าๆแล้วฉันไม่ใส่นั้น
มากินน้ำตาลกินเหรอ
กินเปล่าๆนี่แหละ ชอบกินมันหอมมันหอม แซ่บแท้ตัว เคี้ยวให้แหลกๆนะ
อืม ลูก
เบเบ้ก็สะกิดใช่ไหม
เอาบรอกโคลี่ให้สิเห็นไหม
อืม อร่อยเกินพิกัด
ตอนทั้งนั้นแหละกินได้ทั้งนั้นแหละไม่ใช่
เกิดมาเป็นคนแต่สาวยันแก่ชอบไม่รู้เป็นอะไร ชอบกินแต่ตอน
ป้าเผยใจ
อร่อยมาก
อะไรก็เอาไปอ้าง
น้ำจิ้มอร่อยมากเนาะ
พอแล้วมั้งลูก ไม่ได้
ติดคอแล้วสิน่ะ
ตามครึ่งชั่วโมง
มาก่อน
นี่เนาะ น้ำแกงกับอันนี้นะ แซ่บมาก
เธอก็ไปกลืนให้ลงคอก็แล้วกัน
หยดเดียวก็ทิ้งไม่ได้นะแกงเนี่ย
หยดเดียวก็ทิ้งไม่ได้
ทิ้งไม่ได้เลย น้ำแกงนี้ ตัวเอง
อืม ที่อันจะรอไม่มีแล้วเหรอ
ที่หลังอะไรจะไม่มี ทำให้มันเป็นปกติไป
จะฝืนกินให้ได้ จะฝืนให้มันชินให้ได้
อืม มันไม่กินแล้ว
น้องสาวป้าบอก เพราะว่าต้อง
อืม
หมูไม่ใช่เหรอน่ะ
เลี้ยงดีแท้ๆมีแต่หมูทั้งนั้นเลยผัดอะ ลูกว่าหืม ลูกลาเอ้ย อิ่มแล้วยายอิ่มแล้วลูก
ทีนี้ก็ของหวานแล้วคนเนี้ย ป้ากินของนิ่มๆโชว์มั่ง
อืม
เอาละค่ะ
เบ้
วันนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย